สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ผมสิพาทุกคนนะครับ มาเฮ็ดกะเพราหมูสับใส่บักเขือแซ่บๆกินกันครับ ก่อนอื่นก็สิเอาเกลือมาละลายในน้ำไว้นะครับ แล้วก็สิเอาบักเขือนะครับ มาตัดขั้วออกครับ มื้อนี้ก็สิใส่บักเขืออยู่สี่หน่วยครับ พอเราตัดขั้วบักเขือออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิเอาบักเขือเนี่ยครับ มาหั่นบางๆครับ เพราะว่าเวลาเราไปผัดเนี่ยมันสิได้สุกเร็วๆครับ แล้วก็วิธีที่เฮ็ดให้บักเขือบ่ดำนะครับ เราก็สิเอาน้ำเกลือเมื่อกี้นะครับ เอาไปแช่บักเขือไว้ครับ แต่เราบ่ได้แช่ธรรมดานะครับ เราต้องล้างผิวบักเขือออกก่อนครับ ถ้าเราบ่ล้างผิวที่เราปาดออกด้วยน้ำเกลือแล้ว มันก็สิเฮ็ดให้ดำคือเก่าครับ เราก็สิเอามาล้าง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 แบบนี้ครับ พอเราล้างผิวมันเรียบร้อยแล้วครับ มันก็สิขาวขึ้นมาครับ ลักษณะแบบนี้เลยครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็สิเทน้ำออก แล้วก็สิเปลี่ยนน้ำใหม่เอาเกลือแช่ไว้ครับ แต่หลังจากนั้นเราก็สิเอาพริกกระเทียมนะครับ ที่เราโขลกไว้นะครับ มาผัดในน้ำมันครับ ใส่น้ำมันประมาณสองช้อนโต๊ะครับ พอผัดพริกกระเทียมหอมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิใส่หมูสับลงไปครับ หมูสับมื้อนี้นะครับ ใส่อยู่ที่อ่าร้อยกรัมครับ ผัดผัดแบบนี้เลยครับจนกว่าหมูสิสุกครับ ช่วงนี้อย่าเพิ่งเติมน้ำนะครับเราผัดให้พวกมันพวกน้ำในหมูนะครับออกมาก่อนครับเราผัดให้หอมเลยครับ พอหมูสุกแล้วเราก็เติมน้ำล้างครกลงไปนะครับ หรือผู้ใดมีน้ำสต๊อกหรือน้ำเปล่าก็เติมลงไปได้เลยครับ แล้วก็สิปรุงรสด้วยผงชูรสครับ รสดี ที่สำคัญขาดบ่ได้เลยครับ คือน้ำมันหอยครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็น้ำตาลครับ แล้วก็ผัดผัดผัดให้เครื่องปรุงละลายเข้ากันครับ หลังจากนั้นเราก็สิเอาบักเขือนะครับล้างน้ำทำความสะอาดแล้วนะครับ เอามาใส่ครับ ผัดบักเขือแล้วก็รอให้มันสุกครับ พอบักเขือสุกแล้วนะครับเราก็สิเตรียมใบกะเพรานะครับ มาใส่ ใส่หลายๆแบบนี้เลยครับ มันสิได้กลิ่นหอมกะเพราครับ กะเพราที่ใส่ผมเป็นกะเพราแดงนะครับ ผัดต่อจนกว่าจะสุกครับ พอกะเพราสุกแล้วนะครับเราก็สิมาทอดไข่ดาวกินกับกะเพราครับ มื้อนี้ผมสิทอดเป็นไข่ดาวแฝดครับ ใส่ไข่ดาวสองหน่วยครับ ผมบ่ได้มักไข่ดาวแบบเยิ้มๆครับ ผมมักแบบ อ่า เกรียมๆนะครับ ผมมักพลิกกลับด้านเพื่อที่ให้ไข่แดงสุกครับ ผมก็สิทอดทั้งสองด้านนะครับ ให้ไข่แดงสุกเลยครับ ถ้าผู้ใดมักเป็นไข่ดาวเยิ้มๆก็ทอดทางเดียวครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือไข่ดาวครับ มากินข้าวนำกันเด้อครับ เมนูผัดกะเพราใส่มะเขือ กินกับไข่ดาวครับ คู่กับข้าวสวยร้อนๆนะครับ เป็นข้าวหอมมะลินะครับ กินกับด้วยแตงกวาครับ